สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันครับ วันนี้มาแก้งานครับ เป็นโคกหนองนาที่ทีมงานอื่นเขามาทำไว้เนาะแต่เจ้าของที่อยากปรับ เปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆครับ เพื่อจะเอาดินขึ้นมาใช้ครับ ของเดิมมันจะเป็นเลข8นะครับ เนี่ยเขาขุดไว้เป็นเลข8ฝั่งโน้นเป็นวงกลมนี่วงกลม วันนี้เรามาอยู่กับ คูโบต้า ของเรา KX 080-3 ครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือคูโบต้ารุ่น 8 ตัน ที่เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของตระกูลคูโบต้าของรถขุดคูโบต้านะครับ นี่เราทำกันเมื่อวานครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับผม เนี่ยเป็นพื้นที่ โดยรวมครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงครับ เริ่มทำงานครับผม เราทำงานเป็นชั่วโมงครับ จะ พาติดตามไปดูใกล้ๆครับ นี่เรามาแก้เป็นให้เป็นเจ้าของที่บอกให้เป็นรูปถั่วนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ดินที่กองตัวนี้ก็จะเหวี่ยงขึ้นข้างบนนะครับ ก็จะมาปรับให้มันเรียบๆข้างบนเนี่ยฮะ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูใกล้ๆครับ ก็จะเอามาปรับนิดๆหน่อยๆครับเนี่ยเพราะหลังจากที่ฝนพายุ ตกนะครับเนี่ยมันจะพังแบบนี้ครับ แล้วก็มาแต่งขอบใหม่ครับ ก็อย่างว่านะครับ ขุดไปแล้วมันก็ไม่ได้คงสภาพเดิมนะครับ มันอาจจะสวยที่เราตอนที่เราทำเสร็จนะครับ หลังจากที่ฝนลงมามันก็น้ำกัดเซาะเป็นเรื่องธรรมดาครับ เนี่ยจะเป็นคลองไส้ไก่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นรูปเลข8ฝั่งโน้นจะเป็นวงกลมอีก วงหนึ่งนี่อีกวงหนึ่ง สภาพเนื้องานเดิมนะครับ แล้วเรามาแก้ตรงนี้เจ้าของที่เขาอยากได้ดินขึ้นไปใช้ข้างบนเขาบอก นี่ครับ เราจะมาทำเว้าให้เขาเว้าเข้าไปอย่างนี้ฮะ จะเป็นเว้าเข้ามาแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ เอาดินตรงนี้ ดินตรงนี้เขาจะตัดขึ้นข้างบนนะครับ เหวี่ยงขึ้นข้างบนนู่นครับผม ก็จะเริ่มเหวี่ยงทอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะดินก็เยอะเหมือนกันนะดินเกาะตรงนี้ก็เอาออกทั้งหมดเลยครับ ให้มันเป็นเนื้อคลองไป ในรูปแบบเดิมครับ เนี่ยอันนี้เป็นคลองแบบนี้ครับตอนนี้เราก็จะล้วงให้มันลึก เพราะน้ำมันไม่มานี่ครับ เพราะข้างใต้มันจะลึกกว่าครับข้างบนมันระดับมันไม่ได้ครับน้ำก็เลยวนหากันไม่ได้เนาะ เจ้าของที่ก็เลยบอกให้ล้วงลงไปอีก สัก50 เซนให้น้ำมันวนหากันได้ครับ ครับมันก็จะมีพังนิดๆหน่อยๆครับ เพราะดินมันยังไม่แน่นนะครับดินยังไม่อยู่ตัวนะครับ ประมาณนี้ครับผมเนี่ยอาจจะมีวงหนึ่งข้างบนครับ ก็ดูรวมๆถ้าภาพมุมสูงก็จะเป็นเลข8นะครับ สระเลข8นี่ครับข้างบนนี้ก็จะได้แล้วแต่ก็มีนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับตามสภาพ ตอนน้ำมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับน้ำมันไม่ไปนู่นนะ น้ำมันไม่วนไปนู่นครับผม เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งข้างบนนู้นก็จะเป็นสระอีกลูกหนึ่งนะครับ คือเจ้าของที่เขาชอบการโมเดิร์นอยู่แล้วครับผมเขาออกแบบเองครับ เนี่ยน้ำข้างบนมันจะเยอะมากเลยเพราะว่ามันไม่ไหลลงไปข้างล่างนู่นนะครับ มันไม่ไหลลงไปนู่นนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยเนาะ นี่นะตรงที่เราตัดเมื่อวานนี้ครับผมมันจะเป็นเว้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับผม จะเป็นเว้าคล้ายๆเป็นรูปถั่วครับ ว่ามันแก้วงนี้เนาะแก้วงนี้ครับว่าวงนี้มันจะใหญ่ หลังจากวานผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะไปประมาณนี้ครับ คนขับก็เป็นอาจารย์มีนาเหมือนเดิมครับผม แกลุยกับผมได้สุดยอดมากครับ ทั้งรถเล็กรถใหญ่ครับ คนเดียว เนาะก็เป็นสภาพประมาณนี้ครับอาจจะย้อนแสงหน่อยเนาะ เรากำลังเบี่ยงดินขึ้นไปข้างบนครับเพื่อจะไปปรับให้มัน ตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นต่ำๆหน่อยฮะจะเอาดินขึ้นไปใส่ตรงที่มันต่ำๆเนาะเพื่อน้ำจะไม่ได้ขังฮะ ไม่ได้ขังไม่ได้แช่ไว้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะ อู้ย ฝั่งนี้ก็เป็นสระอีกลูกหนึ่ง เป็นรูปตัว L ครับผม ไปนี่มันก็จะหักเข้านี่ฮะ เอาดินขึ้นมาทำวงตรงนี้ เพื่อจะได้ทำเป็นอนาคตข้างหน้าเพื่อจะได้ ปลูกกระท่อมเป็นแบบสวนอาหารงี้นะครับ ตามผมมาสอบถามเจ้าของที่ดูเนาะ พอได้ไหมครับ พอได้เนาะ ฝีมือก็ มันบ้านครับผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อาจจะมีสวยกว่านี้ ผมใส่ปีกมานะครับใส่ปีกมุ้งกีมานะครับเนี่ยจะเป็นปีกสังเกตดูจะเป็นปีกไมโครอย่างเงี้ย ปีกมุ้งกีนะครับ เพื่อในการง่ายในการทำ slope เนี่ยครับผมมันจะเรียบมาเลยครับเราไม่ได้เอามุ้งกีปัดนะครับ มันจะเป็นรูปตามปีกขึ้นมาครับ เผื่อยกล่องสวนยกล่องอะไรเนี่ยผมสะดวกสบายครับ มุ้งกี เราทำโดยเฉพาะ เพราะว่า หลายๆปีมาเนี่ยมันมี ทุกรูปแบบครับงานครับมาเราก็ต้อง มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือให้ครบเนาะให้เขาถามหาว่าเราจะได้มีการ เรียกราคาได้นิดนึงว่า เรามีปีกแมคโครเราสามารถ ทำให้งานคุณได้สวยงามออกมาสวยงามเงินทองนี้ครับผม ปีกตัวนี้มันใช้งาน ใช้อันเดียวกันกับ PC 120 นะครับ ใช้อันเดียวกันครับผม ที่ตรงนี้เกือบ10 ไร่ได้นะครับกว้างอยู่เหมือนกันนะ วันนี้ก็คงน่าจะได้ย้ายนะครับวันนี้ก็คงน่าจะเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอารถเล็กเรามา ทำถนนต่อครับได้ยินเจ้าของที่เขาบอกว่าอยากให้เอารถ8 ตันเนี่ยมาขุดสระตรงนี้ครับมาแก้ตรงนี้เราก็จะได้เช่ารถเล็ก เราต่อ PC 30ของเราฮะ เช่าต่อวัน2 วัน เพื่อจะมาเก็บ slope ที่มันน้ำกัดเซาะตรงนี้ครับผมตรงขอบมันนะ ถามว่ารถ8 ตันนี่ทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่ว่าคือ ชั่วโมง มันจะแพงกว่าครับผม คือเจ้าของที่ก็อยากเซฟตังค์ด้วยเงี้ยครับผม รถนี้มันก็จะราคาอย่างนี้ครับ มันคือมันเปรียบเทียบราคากันได้ครับ มาดูลีลาอาจารย์มีนาไปเรื่อยๆก่อนครับผม ลีลาให้ลีลามันครับ มันไม่มันก็ขึ้นอยู่กับคนขับนี่ครับผม เป็นพี่ชายที่ผมเคารพ และรักมากครับผมทำงานได้ ให้ผมไม่ได้ผิดหวังไม่เคยผิดหวังเลยครับ นี่เป็นมุ้งกี่เดิมๆนะครับ ความกว้างก็ 90 เซน ความกว้างของมุ้งกี่ 90 เซนครับ เก็บ slope ขอบเนี่ยขอบฝั่งนี้นะครับ งานแบบนี้งานละเอียดแบบนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับผมต้องคนใจเย็นทำนิดนึงนะฮะถ้าใจร้อนนี่ไปกันใหญ่เลยครับผมใจร้อนเนี่ยลูบไม่เข้ารอยสักทีครับถ้าใจร้อนกับมันเนี่ยเราก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆลูบค่อยๆคลำนะครับ <laughs> งานแบบนี้จะต้องค่อยๆลูบค่อยๆคลำครับผม <laughs> ใครที่ชอบลูบชอบคลำก็น่าจะเหมาะเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับลูบคลำผมชอบล้วงครับผม <laughs> วางไปครับ สนุกเฮฮา ส่วนมากทีมงานผมไม่ค่อยเครียดกันนะส่วนมากจะหยอกล้อกันสนุกเฮฮาครับผม ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปเล่นกับทีมงาน ฝั่งนู้นเลยนะครับ ถ้าไปเจอทีมงานกันจริงเนี่ยโอ้สนุกครับผมรถอาจจะเยอะกว่านี้จะได้มีภาพมันๆกว่านี้ฮะ เดี๋ยวรอชมทีมงานใหญ่ครับใครที่เข้ามาดูก็กดติดตามไว้ได้เลยครับผมเดี๋ยว จะถ่ายให้มาดูกันแบบมันๆครับ รับรองว่ามันแน่นอน ทีมงานเราสนุกครับผม แต่ดินแถวนี้ก็ดีหน่อยครับไม่มันเป็นดินข้างล่างเป็นชั้นล่างเป็นดินเหนียวนะครับออกจากเป็นบนหินเล็กๆน้อยๆเป็นบางพื้นที่ แต่หน้าดินจะเป็นดินทรายนะฮะ ถ้าล้วงไปชั้นหนึ่งก็จะเป็นหน้าดินหินแต่ว่าไม่ลึกฮะหินไม่เยอะลึกเท่าไหร่บางๆแล้วก็ลงจากหินไปก็เป็นดินดานไปเลยครับดินเหนียวแต่บ้านผมเรียกดินดานเนาะ เดี๋ยวรอชมตอน จบนะครับตอนจบงานว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ว่าจะออกมาเนียนไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูคลิปหน้านะครับ ตอนเย็นตอนเรามาเอารถกลับบ้านนะย้ายรถกลับบ้าน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมใหม่กด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ